นี่คือนวัตกรรมใหม่ผ้าเย็นในราคาแค่หลักสิบที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้เรื่อยๆแบบไม่รู้จบ ซึ่งผ้าเย็นตัวนี้เขาบอกว่าสามารถเอาไปจุ่มน้ำร้อนแล้วสะบัดสะบัดแล้วผ้ามันก็จะเย็นโดยอัตโนมัติ ผมไม่เชื่อครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกัน เอาไปแช่ในน้ำร้อนที่อุณหภูมิ เก้าสิบเก้า องศานะครับโอ้ยบอกเลยโคตรร้อน ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าแช่น้ำร้อนแล้วมาสะบัดผ้ามันจะเย็น ผมไม่เชื่อครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง ดูสิเย็นหรือเปล่า เฮ้ย เย็นจริงทุกคน โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเอาไปจุ่มน้ำร้อน แล้วพอสะบัดผ้าออกมา มันจะกลายเป็นผ้าเย็นได้ เหมาะมากสำหรับคนที่ออกตากแดดบ่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพี่ๆไรเดอร์นี่ ผมบอกเลยควรมีติดตัวไปสักหนึ่งผืน อื้อหือ นี่ ถ้าเป็นพี่ๆไรเดอร์ก็จะใส่แบบนี้เลยนะ ขับมอไซค์กลางแดดนี่ บอกเลยว่าเย็นสบายแน่นอน หรือจะเอาไปโพกหัวแบบนี้ก็ได้ เอาไปโพกหัวแบบนี้เลยสำหรับชาวไร่ชาวนาที่ทำนาทำสวน เหมือนผ้าโพกหัวโจรสลัดเลย ผ้าเย็นสบายสดชื่นมากๆ ข้อดีของเขาคือสามารถใช้ซ้ำได้ไม่จำกัดนี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบ ซึ่งเป็นผ้าในราคาแค่หลักสิบเองนะ ใครที่ออกอากาศร้อนๆบ่อยๆนะครับ ผมแนะนำผ้าเย็นมหัศจรรย์ตัวนี้เลยสะบัดปุ๊บเย็นปั๊บ รีบไปจัดเลยนะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมปักพิกัดไว้ให้แล้ว ตรงนี้จิ้มเลยครับ